นมัสการครับผม มื้อนี้ แอดจะมาติดตามแนวทาง ซึ่งแอดบ่ได้มาหลายงวดเนาะปู่เนาะ กะซึ่งบ่ใครมีเวลามาทั้งพี่
กูมันกูมันได้เยอะตัวไหน เด็ดตัวไหนเด็ดเด็ดสองสองเจ็ดป่ะ
ครับผม วันนี้จะมาติดตามแนวทางซึ่งงวดนั้นแอดมาติดตามกับเข้าอยู่เนาะปู่เนาะบัดนี้ก็โดนงวดแล้วบัดนี้ก็ ก็คู่เทียเคยเข้ามาอยู่เนาะปู่เข้ามาสู่งวดอยู่เนาะ บัดนี้อาจจะมาติดตามให้เอางวดนี้ปู่จะให้ตัวใดเนาะบัดพี่น้องท่านผู้ชมมาติดตามกันเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ ของแท้ได้หนึ่งบ่
ครับผม งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สิบเจ็ดมีนาพี่น้องเด้อสิบเจ็ดมีนาอ่าสิบหกมีนาโอ้ยบอกผิดนะพี่น้องสิบหกมีนา
ทำบุญ
อ่าสิบหกมีนาคม สอง ห้า อ้าวหกห้าพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะ
เลขบ่
สองห้าหกห้า งวดประจำวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า
เลขที่ออก
เลขนี้เป็นเป็นเลขนิมิตปู่ปู ให้ให้ปู่เขียนหรือให้ผมเขียนเอารถ ปู่บอกมาก็ได้
ไม่ใช่ใช่เลย
เอาเลขเลขท้ายล่างบอกปู่ เอาเอาล่างก่อนเนาะปู่เนาะ ล่าง
ล่างมีสองสี่สองห้า
ล่างมีมา
สองสี่สองห้าสามห้า
สองสี่ สองห้า ยังอีกปู
สี่ห้าสี่ห้าห้าห้าสองเจ็ด
สี่ ห้าแล้วก็ห้าห้า
สองเจ็ด
แล้วก็สองเจ็ด
เออมีล่างมีแค่นั้น
อันนี้ล่างเอาบัดนี้บนบัดนี้ปูบน บนมีกี่คู่ปู
บนปูเน้นให้เลยปูบนเน้นให้เลย
โอ้เน้นเน้นให้ได้ปูปู
มีเลขสามตัวเลย
เน้นสามตัวเลยโอ้สุดยอดพี่น้องเอา
สามตัวมีสองล็อก สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ด ห้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า สองสองคู่
เลขสองสองตัวก็มีเจ็ดเก้า
ถ้าสองตัว
มีเจ็ด
อ่าสองตัวก็เจ็ดเก้านะปูเนาะ
เจ็ดเก้าห้าเก้า
ห้าเก้าโอ
จ้บไปเลยสามเก้าสามห้าสามเจ็ดอีกสามเจ็ดอีกตัวนึง
พี่น้อง ครับ ครับผม มีมีมีตัวใดอีกกับปู
นี่สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดห้าเก้า
สามเจ็ดกับห้าห้าเก้า
ก็ก็ห้าเก้าแล้วเก้าห้า
เก้าห้าเนาะกลับเนาะปูเนาะ
เออกลับไว้เดี๋ยวมันกลับแต่
เอาละครับเป็นท่านผู้ชม
มีแค่นั้น
บัดนี้บัดนี้
พิจารณาเอา
บัดนี้ปู
พิจารณาเอา
ปูจะ
มันออกหรือไม่ออกเรื่องของมัน
ที่ปูมากที่สุดคือตัวใดปู
เจ็ด
ล่างล่างปูล่าง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ากับสองเจ็ด ห้าห้านี่ไข่เคียง
สองเกียรติเนาะปูเนาะ กับห้าห้าเนาะ อ่าใกล้เคียงเอานี่เนาะปูเนาะ สองหางส่วนบนในบาทนี่ปูตัวสามตัวนี่
เข้าเลยเก้า เจ็ดเก้าเลย
ห้าเจ็ดเก้า
สองตัว
สองตัว
นี่นั่นแหละ เป็นนะ
อ่า
จะออกตัวไหนก็ไม่ออกมา
ตัวเดียวบ่ปูเน้นหางเดียวได้บ่
อืม
บัดนี้เลขสามตัวเดี๋ยวตัว
เด็กผู้ขยายพอได้ขยายหลาย
เอาเอาเอาเจ็ดห้าเก้าให้เนาะปู
มันมีหลักหนึ่งอยู่อันเขียนไว้จะมือตองวดมันมาตัวไหนวะ
ครับผม
เดี๋ยวดูกัน
อืม
อันนี้ใบเก่าเห็นบ่ถือหมดเลย
โอ้พี่น้องท่านผู้ชม ใบเก้าเขาเต็มเต็มในพี่น้องศูนย์เจ็ดล่างโอ้โห
ใบเก่า เต็มเลย
อ่าศูนย์เจ็ดล่างนะพี่น้องท่านผู้ชม
งวด งวดมันออกเอ่อห้าห้าเจ็ดเนี่ย ตามส่งเกือบถือ
สามตัวเก็บถึก
ให้ให้ห้าเก้าแปดมาออกห้าเก้าเจ็ด
โอ้มันแต้มเดียวนะปูเนาะ
มันก็ไปถือสองตัว
อ่านี่ครับท่านผู้ชม
งวดนี้ก็ถืองวดนี้ก็ถืองวด ถือว่าสามงวดแล้ว
ครับ วันนี้ก็งวดเขามาสามงวดแล้วเนาะปู
โอ้ยหลายกว่านั้นเขามาแทบทุกงวด
โอ
เพราะว่ากูก็จะว่ากูย่างอยู่เนี่ย
้ ครับผม เข้ามา แทบทุกงวดได้พี่น้องท่านผู้ชม บัดนี้งวดนี้ก็ต่องวดปูให้ต่องวดแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมอ่า อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
มันว่าเขาได้บอกทั้งล่างทั้งบนล่างก็บอกล่าง
อ่า
บนก็บอก
ล่างคือล่างบนคือบนนะปูเนาะ นี่
แต่เราต้องกันไว้บนล่างพร้อม
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าล่าง สองสี่สองห้า อ่าสองเจ็ดสี่ห้าห้าห้า อ่าพี่น้องคือมีอยู่ห้าหาง
เนี่ย
อ่าส่วนบนสามตัวบนก็มีสี่เจ็ดห้า
เนี่ย
เจ็ดห้าเก้านะพี่น้องท่านผู้ชมจับคู่ได้สองตัวกะเจ็ดเก้าห้าเก้าสามเจ็ดเก้าห้า ตัวเน้นตัวที่วงกลมคือเจ็ดเก้านะพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหก อ่ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากัน อ่าเอาไปเสี่ยงโชคไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีเด้อพี่น้องนะถ้าชอบกระจัดตะขัดกับพัน อ่านะครับพี่น้องท่านผู้ชม เอ๊ใช่ผมใช้ซื้อปูอยู่บ่ หรือว่าปู
ปูคือ
อ่าลูกดับหรือว่าปูไอ้ไอ้สายยาอย่างน้อวัน
ปูพารวยเลย
ฮะ
ปูพารวยเลย
ปูผ้ารวย โอ้ครับผมอ้าววันนี้สายยาปูไม่วันนี้
มันต้องออกชื่อแหละ
ครับผม
พารวยแค่ปูปูมันก็มีหลายปู
ครับผม
มันก็จับรู้นะ
ครับอ่าจะสายยาให้แบบก็จากปูได้เนาะปูนะเอาเอาเอาปู เอาปู เอาปูไอ้ ห้าเจ็ดรถเปียงปู ปูเลขเรียกร่างรถเนาะ ปูห้าเจ็ดนะตั้งเสียยาให้ปูห้าเจ็ด ปูห้าเจ็ดมาแล้วพี่น้องนั่นโอ้ซื้องามซื้องามซื้อพอดี
บัดนี้บัดนี้จะออกเจ็ดห้าแล้วบ้านเนี่ยเลขผม
โอ้สิออกเจ็ดหาสิออกตัวกลับสิปู
อ่า
อ้าวบัดนี้นี่คือ
ว่าว่าเห็นว่าสี่สี่เจ็ดห้าเห็นบ่ สองตัวยังไม่ครบเลย
อ่าเลขของปูห้าเจ็ดมาแล้วพี่น้องปูห้าเจ็ดมาแล้ว อ่าซึ่งแอดบริตามหลายงวดต่อหลายงวดนะพี่น้องของปูเคยเข้ามาตลอดตั้งแต่หันมาจนถึงงวดนี้กับสิประมาณจัก
เขาไม่ได้สองแปดไปเลย ถ้าแปดสองแบบถ้าสองแปดไปเลย
โอ้ตั้งแต่สองแปด ปีที่แล้วอ่ะบ่ปู
ถ้าสองแปดไปเลย
โอ้ยตั้งแต่ปีโอ้
เขามาแต่ที่แรกเขามาอยู่อยู่เขาแต่ศูนย์เจ็ดเลย
ครับผม
แต่ว่าเขาหนักแต่คือศูนย์เจ็ด
โอ้
เขามาเรื่อยก็มาออกมาออกคันนี้เด้เต็มเต็มเลย
โอ้สอง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เออก็ออกจริง
โอ้ปูพี่น้องท่านผู้ชม น่าจับตานะเพื่อนห้ามพลาดเด้อพี่น้องห้ามพลาดเด้อ นี่ครับห้ามพลาดเด็ดขาดนี่ ถ้าพลาดถ้าพลาดคลิปของปูหาเจ็ดเท่านี้คือ ไม่ได้ตังค์นะพี่น้องอ่าไม่หมดหนี้แน่นอน อ่าเอาพิจารณากันนะพี่น้องเด้อท่านผู้ชม อ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดกับพัน อ่าหลังจากปูให้เขามาตลอดตลอด ห้าเจ็ดปูกับเขาเต็มเต็มว่านั่นแตกครับพี่น้องแตก
ศูนย์เจ็ดก็พลาด
แอดก็ได้ตั้งชื่อให้ปูห้าเจ็ดนะปูห้าเจ็ดฉายาปูห้าเจ็ดพี่น้องนะ
ศูนย์เจ็ดก็
อ่าที่วัดป่ากันนะพี่น้องนะ นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคกัน สลากกินแบ่งคนละใบสองใบสกอนเด้อพี่น้อง อ่าเพื่อไว้ ก่อนมันจะเบิดแผงกัน แล้วก็ถ้าถูกถ้าโชคดีก็อย่าลืมทำบุญกัน
เลขเลขทะเบียนยังไม่ไม่เหมือนเลขผมนะเลขเขาเขายิงได้แปด
กันด้วยนะพี่น้อง
แปดหกที่
ครับผม
ผมก็ยังให้ผมให้ ผมให้ว่าว่าศูนย์เจ็ดนะ
โอ้
ศูนย์เจ็ดนะ เลขแม่นางมาศูนย์สี่ไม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 ่คือไม่คือผมบอก
โอ้เรียกไม่นั่งมาศูนย์สี่
แม่นางเราก็เลย ผมก็เลยเขียนให้ลูกสาวเรามาเช่น
ครับผม
เราก็เมื่อนมา
อืม
วันนี้แม่นางก็โทรมาเอาอีก
ยศมาเห็นแล้วบัด
เห็นได้ยังดี
ครับผม
เห็นหลวงตาแล้วโอ
อ้าวโชคดีพระใสโอ้จะได้เนาะ
้ <laughs> เป็นไง
ข่าวดียังไงก็จะมาหอดปูเนาะว่าเด้
เอ้า บุญมีสิพ้อกันแล้วเนาะ
บ้านปูเด้พ่อ
ครับ
นี่โยมปูเด้บ้านจะมาดึง
โอ้มาจากบ้านดุงครับนี่
อีสานว่า
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมโอ้เป็นยังไงเนาะ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคหมันบ่ก็ได้มาฮอดพี่
อืม <laughs> บ่ล่ะ
ก็สิโชคดีอยู่นะ
สายสายปฏิบัติธรรม
อืม
โอ้ครับผมถือว่า
คนเป็นคนทำ
ผม
โชคดีกัน
คนทำ
ครับ
อ่ามาวัดถ้ำกันเนาะอ่ามาจากบ้านดุงอยู่ในตัวบ้านดุงได้บ่
ครับผม ครับผมอยู
รอตำบลหน้าไม้
่
เอาต้นน้ำ
บ้านนา
ตำบลนา
ไหม
คำวังบ้านปู่
ไหม
โอ้
บ้านนาคำวัง
พ่อผมก็ศึกษาทาง สถานธรรมเพิ่นนะเกี่ยวกับพุทธศาสนาเรานี่ล่ะแต่ว่า
ครับผมโอ ครับผม
อั่น ไอ้เพิ่นก็เพิ่นถือศีลกินเจจั่งซี้นะ
ครับผมโอ
ต้องเข้าไปในจุดนั้นบัดนี้ทางวัดเราก็บ่ถิ้มคือเก่าหั้นล่ะ อันใดมันดีก็เฮ็ดไปเนาะ
ครับผมอืมแมนแมน เอาละครับขอบคุณหลายครับผม
นี่บ่เป็นเวียน
ครับผมครับ
อาจารย์บุญ
ดอกหลานหลานปู่สิงยศนี่ปู่
เอ้
นี่
อยู่นน
นี่
อ๋อ
ทำแพงเนี่ยนั่งที่บุญแล้วหลวงปู่จะไปตั้งวัดอยู่เนี่ย
ก็เอาบัดนี้ปูก็ ครับผมนี่ก็คือ
ยี่สิบเจ็ดไร่
ขอกราบนมัสการหลายปูเด้อที่ให้เป็นแนวทาง
บริจาคดินมายี่สิบเจ็ดไร่เงินนี่แสนหนึ่ง
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมปูเพิ่นก็ให้มาครับปู่ห้าเจ็ดเข้าไว้ไม่ลาพี่น้องอ่าซึ่งแอบบริตามตั้งแต่กี้นี่อ่าเลขเพิ่นเข้าประจำนะพี่น้องก็มี เข้ามาอยู่ ตั้งแต่คู่มือคู่งวดงวดเพิ่งลดแค่งวดเดียวที่งวดก่อนงวดเบิ่งนึง งวดก่อนหน้านั้นก็ลดลดแค่งวดเดียวพี่น้อง เข้ามาสิบ สิบหกงวด หลุดเพียงหนึ่งงวดนะพี่น้องเข้ามาสิบหกงวดหลุดหนึ่งงวด อ่างวดนี้ก็ให้ตัวกันแล้วพี่น้องเนาะ อ่าแต่ตัวเน้นที่สุดก็คืออาจจะ อ่านทบทวนให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะว่างวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าปู่ห้าเจ็ดปู่ห้าเจ็ด อ่า ปู่ห้าเจ็ดวัดป่ากันให้มาแล้วพี่น้องล่าง ก็มีสองสี่สองห้าสี่ห้าห้าห้า อ่าสองเจ็ด นะพี่ตัวเน้นก็คือสองเจ็ดพี่น้องก็สองเจ็ด อ่าสองเจ็ดท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องสองเจ็ดแคปหน้าจอไว้เด้อ อ่าส่วนบนปู่ให้มาสองหาง ก็มีสี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้าอ่าปู่ให้ตัดเหรียญสองตัวก็คือ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าห้าเก้าได้พี่น้องเจ็ดเก้าห้าเก้า อ่าพี่น้องท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยอ่าเจ็ดเก้าห้าเก้าสามเจ็ดเก้าห้า นี่ครับท่านผู้ชม อ่าก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคกันที่น้องสลากกินแบ่งรัฐบาลกันก่อนมันจะหมดแผงก่อนจะ อั้นกันพี่น้องนะเอาท่านผู้ชมแอดจะไม่สนับสนุนในการพนันใต้ดินนี่พี่น้องเขาให้สนับสนุน อ่าแนวทางหวยรัฐบาลนะพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อซอยศาสตร์ซอยบ้านซอยเมืองกันอ่าแล้วก็ถ้าถูกถ้าโชคดีอย่าลืมทำบุญกันพี่น้องเด้ออ่าสร้างบารมีตัวเองให้ดีขึ้นที่จะโชคดีกันต่อๆไป อ่าสำหรับปู่ห้าเจ็ดเท่านี้ก็เคยให้มาเคยแอดเคยตามอยู่ช่วงหนึ่งพี่น้องเคยติดตามปู่อยู่ช่วงหนึ่งบัดนี้แอดก็เลยบ่มีเวลามา อ่าซึ่งเพิ่นก็ย้ายมาอยู่วัดพี่ก็บ่มีเวลามาก็เลย วันนี้แอดมาตามให้ต่องวดแล้วพี่น้องต่องวดกันแล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ อ่าศูนย์ห้าเต็มเต็มพี่น้องศูนย์ห้าบน วันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วพี่น้องอ้าวแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อถึงทางช่องได้มาเป็นสะพานบุญมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผมมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้องอ่าแนวทางกันต่องวดเด้อพี่น้อง อ่าขอให้ท่านผู้ชม ลำลำรวยๆเฮงๆกันทุกคนเด้อพี่น้องปังๆ กันทุกผู้ทุกคนขอเก็บได้ได้ความไข่อย่าใช้มีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้า อ่าขอให้เงินไหลกองทองไหลมา สู่ท่านผู้ฟังเอฟซีท่านกันทุกคนสวัสดีครับผม